ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ชุดอะไรเลยนะ มันเลยเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะ โล่งโจ้ง โล่งโจ้งเลย ก็ต้องมีการเซ็นเซอร์กันสักเล็กน้อยนะ ไม่เล็กน้อยทั้งหมดเลยนั่นแหละ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ มาเลเนียเวอร์ชั่นบิกินี่ สายเดี่ยว อือหือ มันโดนแบนไหม มันโดนแบนไหมไอ้ไอ้ไอ้ชุดเนี้ย ถามจริงเหอะ มันเห็นหัวด้วยนะ ผมว่าโดนไว้ฮะ ไม่รู้อ่ะ คือไม่รู้จะเลือกชุดไหนที่มันแบบปลอดภัยเลยอ่ะ จริงๆนะ ชุดไหนแม่งปลอดภัยบ้างเนี่ย ที่จะเอาไปนำเสนอเป็นปกคลิปได้เนี่ย อ่ะโอเคก่อนอื่น ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ มันเป็น mod สิบแปดบวก มันต้องเซ็นเซอร์ไว้อยู่แล้วล่ะ แต่คิดว่าไหนๆมันก็มีการสมัครสมาชิกใช่ไหมเดี๋ยวก็ทำเป็นแบบไม่เซ็นเซอร์ไว้สำหรับคนที่เป็นสมาชิกดูเนาะ หรือไม่ก็กดเข้าไปดูเองง่ายๆนะฮะ รู้สึกว่าพิมพ์หาแม่งจะไม่เจอด้วยนะ เหมือนมันซ่อนมั้ง รู้สึกว่าน่าจะเป็นไอ้นี่มั้ง request นะครับ กดดูจากไอ้พวกเหล่านี้มันจะเชื่อมๆกัน เพราะคนทำมันคนเดียวกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ mod ตัวนี้มันเป็น mod เหมือนโมเดล body นะครับ ซึ่งถ้าเราโหลดตัวนี้ไปชุดทุกชนิดจะใส่ไม่ได้นะครับ เข้าใจใช่ไหม ก็คือเนี่ยเขามีชุดมาให้นะครับ เกือบจะทั้งหมดในเกมแล้วมั้ง น่าจะเกือบๆนะครับ เป็นชุดแบบว่าเหมือนเปิดอกเปิดอะไรเงี้ย ชุดพวกชุดเรื่องบ้องอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ ก็ลองอ่านดูจะเอาแบบไหน เขาก็จะเขียนบอกนะครับ อันนี้เป็นชุดแบบโป๊หรือว่าชุดแบบนูดแบบเห็นหมดเลยอะไรเงี้ย ความแตกต่างมันก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ อันนี้ก็ถ้ามันไม่เขียนอะไรเลยก็แสดงว่ามันไม่โป๊นะ อ่ะ อันนี้นะ เห็นไหม มันก็จะโชว์ส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ ก็เป็นชุดจากที่เรามีนั่นแหละ เหมือนตัดบางส่วนออกไปเห็นปะ ส่วนอันนี้ อ่ะ เห็นไหม มันไม่ได้เขียนอะไรเลย ก็แสดงว่ามันไม่โป๊นะครับ เห็นไหม มันก็จะเป็นชุดแบบคลุมๆ เออ เหมือนใส่เสื้อในอะไรทำนองนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะเลือกมาสัก อ่า อันที่ไม่โป๊แล้วกัน จะได้ไม่ต้องเซ็นเซอร์เยอะแยะ ขี้เกียจ เอ้า บางอันมันก็โป๊เหรอ เอ้า มึงก็ไม่ได้เขียนว่ามันโป๊แต่ทำไมมันโป๊วะ ชุดมาเลเนียอย่างนี้ถือว่าโป๊ไหมเนี่ย ต้องเซ็นเซอร์วะ มันปิดหัวก็จริงอะ แต่ว่าน่าจะโดนไปเฮ้ย อ๋อ เลื่อนลงมามันยังมีนี่ด้วยนะ ของ เอ็น พี ซี ที่เป็นแบบนูด ดูสิ ดูมันทำสิ โอ้โห พี่ เอ็น พี ซี พี่ก็ไม่เว้นเหรอ โอเค ผมเลือกมาเลเนียแล้วกันนะ เผื่อจะได้แบบไม่ต้องเซ็นเซอร์เยอะเกิน เอาแค่แบบพอประมาณเนาะ อ่า สิ่งที่ต้องใช้ควบคู่กันนะก็คือ Mod Engineer นะครับ มันก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะครับ ไฟล์ที่จะโหลดนะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ กดโหลดไปได้เลยนะครับ วิธีลงก็เหมือนลงเสื้อปกติเลย แล้วก็ชุดของมาเลเนีย โดนไหม ถ้าไม่โดนก็ต้องไปเบลอกันนะตอนตัดต่อทีหลัง ไหนดูซิ โอเค มันเป็นไฟล์ part แบบนี้ ไม่รู้ว่าต้องแยกออกมาเลยไหม น่าจะต้องแยกออกมาเลย น่าจะ น่าจะ โหลดไปเลย แล้วก็ Mod Engineer ครับ อ่า Mod Engineer อยู่ไหน ทำไมมันให้เป็นลิงก์แบบนี้มาวะ Mod Engineer for Elden Ring เนี่ย เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไปตรงนี้ให้แล้วกัน จะได้หาง่ายๆนะครับ กดโหลดไปเลย ต่อมาจะเป็นวิธีลงนะครับ วิธีลงก็เข้าที่ Mod Engineer ก่อนเลย แล้วก็ลากลงมาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งผมมีไว้ละ อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ลบไปซะ เพราะว่าผมมีอยู่แล้วขี้เกียจลงใหม่ อุตส่าห์มีเสื้อผ้าอะไรตั้งเยอะแยะ แล้วก็เลือกที่ improve ก่อนเลยนะครับ อ่า มันจะเป็นไฟล์หน้าตาแบบนี้เนาะ เราก็แค่เปิด Mod Engineer ออกมา เดี๋ยววางไว้จัดจัดจัดให้มันดีๆก่อน อ่ะ คลิกที่ อ่า อี บี บี Improve นะ แล้วก็ Mod Engineer นะครับ ง่ายๆเลยเข้าไปที่ Mod แล้วก็สร้างไฟล์ parts แบบนี้นะครับ คลิกเข้ามา อันนี้จะเป็นไฟล์ชุดที่ผมเคยลงไว้ อันนี้ก็ลากลงไปได้เลยนะครับ แบบนี้นะ อันนี้ผมเคยลงไว้แล้ว เพราะว่าต้องทดสอบก่อนนิดนึงนะ เพราะมันเป็นตัว body อ่ะ เรียบร้อยครับ ไม่งงนะครับ ก็แค่คลุมทั้งหมดแล้วลากลงไปแบบนี้นะครับ ตามนี้เลย ปิด แล้วก็ลบไปได้เลยครับ ไม่ใช้ละ ต่อมาชุดของมาเลเนียนะครับ เป็นแบบว่าวิว เหมือนเดิมครับ คลุมทั้งหมดครับ ลากลงไปเลย อ่า ไม่ทับกับอะไรด้วย ไม่งงนะครับ คลิกเข้าไปที่ อี บี บี เอ้ย อี บี มาเลเนียนะฮะ แล้วก็ part ลากไปอย่างนี้เลย โอเค เสร็จเรียบร้อย ลบ กด refresh สักหนึ่งทีครับ กลับคืนที่เดิม แล้วก็กลับมากลับมา แล้วก็เข้าเกมที่ Launcher Mod Elden Ring นะครับ ใครที่เข้าเป็นครั้งแรกก็เหมือนเดิมครับ Run as admin ก่อนนะฮะ เพื่อที่มันจะได้อนุญาตให้กดเข้าไฟล์นี้นะครับ เพราะบางทีเครื่องเกมมันมองว่าเป็นไวรัสหรืออะไรก็ตามแต่นะ เข้าเลย อ่ะ โอเค เข้าเกมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ชุดอะไรเลยนะ มันเลยเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะ โล่งโจ้งเลย ก็ต้องมีการเซ็นเซอร์กันสักเล็กน้อยนะ ไม่เล็กน้อยทั้งหมดเลยนั่นแหละ แล้วก็ขอแนะนำอีกหนึ่งอย่างนะครับ วิธีการเซตว่าเราจะเอาให้มันแบบเนียนตาที่สุดนะ มาที่หอสมุดนะครับ นี่ครับ เอ่อ ไม่รู้ว่าผมบั๊กอะไรนะ มันเป็นแบบนี้ งงเหมือนกันทำไมมันมีสองตัว มันบั๊กอะไรไม่รู้ ก็เลยต้องเคลียร์สักหน่อย ไอ้พวกนี้ไม่งั้นมันจะฮิฮิฮิอยู่นั่นรำคาญ โอเคครับ ก็มาปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ที่มาริเนียได้เลยนะครับ หรือ ใครที่ new game ก็ สร้างรูปลักษณ์ ก็กดถอดชุดออกแค่นั้นเองครับ มีให้เลือกสองแบบนะ ระหว่างแบบผู้ชายหรือแบบผู้หญิง ถ้าแบบผู้ชายน่าจะเหมือนเดิมมั้ง แบบผู้หญิงก็นั่นแหละตุ้มขึ้นมา แล้วก็มีให้เลือกนะครับ จะเป็นวัยรุ่นผู้ใหญ่หรือชรา วัยรุ่นมันก็จะเนียนตาแบบนี้นะ เป็นแบบหนุ่มสาวนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็ ผู้ใหญ่จะเป็นผิวแทนนะครับ หรืออาจจะเป็นผิวสี แล้วก็วัยชราก็ เหี่ยวย่นกันไปเลยนะฮะ โอเค ตามนี้นะครับ หลังจากเราเลือกอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ให้เรามาที่สีผิว ให้เลือกแถบที่สี่ ไอ้แถบที่ห้านะครับ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ มันจะเนียนตาที่สุดอ่ะ อ่ะดูนะครับ เห็นไหม สีผิวอื่นๆ มันจะตัดกับลำคอชัดเจนน่าเกลียดเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าที่เนียนตาที่สุดคือแถบที่ห้านะครับ เฮ้ย อันนี้ก็เนียนนะ แต่ว่ามันก็ออกชมพูนิดนึงเหมือนแต่งหน้า อันนี้ก็ เออมันก็ดีนะ แต่ให้ดีที่สุดคือแถบที่ห้าครับ คืออันนี้ เห็นไหม มันดูเนียนมากเลยอ่ะ มองแทบไม่รู้เรื่องเลยว่าคนละสี เนาะ ตามนี้นะครับ ทีนี้ก็จะเนียนตาละทรงผมอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลย คุณผู้ชมจะเลือกทรงผมอะไรก็ตามสบายนะครับ ทรงผมมันไม่เกี่ยวกับทรงผมหรอก เห็นไหม มันเนียนตาอยู่นะ เห็นปะ เห็นปะ ถ้าให้ดีก็เอาผมที่มันปิดลำคอหน่อยก็จะ สวยมาก เห็นไหม ดีเนาะ โอเค ตามนี้นะครับ แนะนำเรียบร้อยสำหรับอ่า ชุดนะครับ ต่อมา ไปที่โล่งๆสักหน่อย ต่อมาครับเรื่องชุด อย่างที่บอกไปนะครับ ชุดมันไม่นี่เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูนะฮะ ชุดมันบั๊กหมดเลย เราต้องลงไอ้ตัวที่ผมบอกอ่ะ ก็คือเราอยากได้ชุดไหนเราก็ไปเลือกดูนะครับ มันจะมีชุดที่เขาทำมาให้ที่สามารถใส่ได้โดยที่ไม่บั๊กนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันใส่มันบั๊กหมดเลยเด้อ บั๊กทุกจุดนะครับ เห็นไหม บั๊กหมดเลย มีบางอันที่ไม่บั๊กไม่มีเลยนี่หว่า คือแบบมันทะลุตูดหมดเลย <laughs> ทำตูดใหญ่กว่ามาตรฐาน นะครับ เพราะฉะนั้นผมลงชุดมาเลเนียไปใช่ไหม เป็นชุดมาเลเนียที่เขาทำมาให้ ซึ่งก็คือชุดนี้ อ่า เห็นไหม ปิดให้เรียบร้อย ชุดมาเลเนีย อ่า เรียบร้อย นะครับ มาเลเนียเวอร์ชั่นบิกินี่ สายเดี่ยว อือหือ มันโดนแบนไหมมันโดนแบนไหมไอไอไอชุดเนี้ย ถามจริงเหอะมันเห็นหัวด้วยนะ ผมว่าโดนไว้ฮะ ไม่รู้อ่ะคือไม่รู้จะเลือกชุดไหนที่มันแบบปลอดภัยเลยอ่ะจริงๆนะ ชุดไหนแม่งปลอดภัยบ้างเนี่ยที่จะเอาไปนำเสนอเป็นปกคลิปได้เนี่ย ผมหามุมที่แบบว่ามัน safe ที่สุดละนะครับ safe ที่สุดเท่าที่จะทำได้ละนะฮะไม่รู้จะทำเป็นหน้าปกได้หรือไม่นะครับก็อาจจะต้องมีการเซ็นเซอร์กันอยู่ดีนะครับ ไว้จะทำเป็นแบบไม่เซ็นเซอร์ลงไปในสมาชิกแล้วกันนะใครอยากดูก็ไปดูในนั้นเอาแล้วกันนะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกด subscribe อีกเช่นเคยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าน่าจะเป็น ReShade ของ Red Dead ละแล้วก็เป็น moveset boss ในเกม Dark Souls แล้วก็จบด้วยอ่า moveset ของ Sekiro ในเกม Dark Souls ปะเอ้ย moveset ของ Elden Ring หรืออะไรวะ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามาดูนะ